เออ มันเลิศ ไม่ต้องยุ่งยากหวีเลย
สวยมากเลยค่ะ มีที่หนีบผมมาด้วยนะคะ ได้มาสองอัน
หวีไฟฟ้าของ YOOLE นะครับมาแล้ว สีสันสวยงามมากหรูหรามาเฮาเวอร์ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานเนาะ อันนี้เขาให้ตัวเครื่องมาอู้เขาให้กระเป๋ามาด้วย ว้าว ว้าว สายชาร์จนะครับ เขาให้มาสองเส้นเลยเหรอ มี Type ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type C กับ Type C ให้ที่หนีบมาด้วย สามารถใส่ช่องกระเป๋าเล็กได้ดู ขนาดเท่านี้เองดู เทียบ พกพาง่ายมาก แล้วเป็นไฟฟ้าคือเลิศ มีอุณหภูมิบอก แล้วก็เลือกโหมดได้ ไอ้ปุ่มเปิดอ่ะ จะปรับบวกอุณหภูมิ ปุ่ม อีกปุ่มหนึ่งจะปรับลดอุณหภูมินะ เราก็เอามา นี่ หวีผมนะ นี้มาลองกับคุณแม่ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เห็นผมชัดๆ ผมยาวๆ มันจะเห็นชัดกว่าเนาะ ว่าไปนะเฮ้ยแก พูดเป็นเล่นนะแก ดูดิ หุยเป็นลอน รถอัญเชิญแขกพิเศษมานะ ก็คือคุณแม่ของฉันนี่เอง หวีไป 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 หุยแป๊บเดียวเองนะ เป็นลอนเรียบแล้วอะเลิศเกินคุณนะ ดูดิ แป๊บเดียวเองนะ ยังไม่ทันจะหวีเลยมันเป็นลอนสวยเลยเฉย หวีง่ายมากอะดูดิ